แม่งโคตรดีแม่งให้ผมดึงไวไฟ
เอา
แล้วถ้ามีลูกค้าทำไงอ่ะ
เจ้าของแรมไม่ได้มากับเรา
เนี่ย ถ้าสมมติดึงออกมาแบบเนี้ย สมมุติเขาดูหนังอยู่อ่ะ
ผมขายฮะสองพันเอาไหม
ไม่ไม่
ทำไมไม่ทำไมไม่เอา
ไม่ใช่ของมึง ไป เชี่ย
แล้วด่าใครวะด่าใครวะ
ด่ามึงอะของบรรยากาศ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพวกเราทำไปก่อน
พวกเราทำไปก่อน กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วจากที่จากหายหายหน้าหายตาไปนาน
ไปนานมากเราต่างคนต่างไปแยกย้ายนะฮะ
ใช่ครับติดภารกิจ
อ่าก็เลย
นี่ภารกิจเดทเหลืองเดทส้ม
เด็ด เด็ดไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่แดนเวน
มาวันนี้พวกเราจะพามาพบกับโรงแรมโรงแรมหนึ่งในสัตหีบพูดได้ไหมว่าเป็นโรงแรมลับ
พูดได้ไม่แต่ที่จริงก็ไม่รับนะอยู่อยู่ติดถนนอยู่ติดถนนหน้าวัดหลวงปู่อีหรือวัดสัตหีบของเรานั่นเองนะครับ
ใช่มันอยู่ติดถนนเลยครับโอ้ อันนี้เรามาแบบเร็วๆนะเรายังไม่ได้เข้าไปนะ
อ่า ชื่อโรงแรมนะ
โรงแรมคุ้มเดชครับผม
โอ้มีบริการห้องพักนะครับ
ใช่ลูกโป่งก็มีครับลูกโป่งเซอร์ไพรส์
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเขามีเหรอ
ใช่โอ้แม่งไม่รู้ มีอะไรบ้างครับโรงแรมอ่ะ
มีลูกโป่งมีน้ำยาขนมจีนรับทำเค้กด้วย
แต่ไม่มีห้องพัก
ไม่มีห้อง
โรงแรมไม่มีห้องพัก
มีสิแต่โรงแรมที่ไม่มีห้องพัก
ไปเราพาไปดูข้างในกันดีกว่า ขำไม่เลิกเลย
ต้องถอดเท้าเหรอ
ติดต่อที่พักนะครับน่าจะเป็นที่ติดต่อที่พักเช่าวะ
อืม
มีมารยาทครับต้องถอดรองเท้าด้วย เออผม
สวัสดีครับผม
โอ้
สวัสดีครับอ่าติดต่อห้อง
ติดต่อสอบถามที่พักหนะครับ
อ่าตอนนี้นะครับห้องพักของเราไม่น่าจะว่างนะครับ
ใช่ เพราะว่า
เพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าของโรงแรม
มึงออกมานี่มึงออกมานี่เลย
เดี๋ยวให้เจ้าของโรงแรมมามาคุยกันนะครับว่าคือใคร
มาเดี๋ยวเราให้เจ้าของโรงแรมมาตอบคำถามดีกว่าที่เราอยากรู้เกี่ยวกับห้องพัก
อ่า เดี๋ยวน้องเชิญนะครับเชิญคุณสแตมใช่ป่าวว่ามันชื่ออะไรวะ
ชื่อชื่อแตมมาแล้ว
อ่าโอเคแตม
อ้าว
มาแล้ว
พิธีกรกูหายไปคนนึง
หายไปไหนอะ
อยู่นี่ไงอยู่หลังกล้องอ่ะมาละเจ้าของโรงแรมครับอายุน้อยร้อยล้าน
อืม
อยากสอบถามว่าเปิดมากี่ปีแล้วครับโรงแรมนี้
โอ้ยห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดปี
ห้าสิบเจ็ดวัน
อ่าโซ่โซ่โซ่
อ่า
เออราคาที่พักเป็นไงมีกี่คนบ้าง
พักได้เป็นร้อย
โอ้โหพักได้เป็นร้อยไม่ใช่กูว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่มีสาระแล้วเจ้าของโรงแรมเนี่ย เอาดีๆอ่ะ
เอาดีๆนะ ห้องพักนะครับจะมีสองแบบ แบบสองคนมีอาหารเช้าเนี่ยหกร้อยบาท
หกร้อย
ใช่
อู้ถือว่าเป็นโรงแรมกลางเมืองเลยนะหกร้อยสองคนบาทไม่ใช่สองคนบาท สองคนหกร้อยบาทอ่ะมีอีกไหมครับ
มีอีกแบบนึงครับก็คือแบบสี่คนสี่คนเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยมีอาหารเช้าเหมือนกัน
สี่คน อ๋อถ้าสี่คนเหมือนกับลดมาร้อยหนึ่งเช็คอินกี่โมงครับปกติแล้ว
เช็คอินเที่ยงได้เลยครับ
เที่ยง
ใช่ครับเช็คเอาท์ก็เที่ยงเหมือนกันครับ
โหเร็วนะปกติผมไปพักที่ต่างๆเนี่ยเช็คอินเที่ยงนะเช็คเอาท์ประมาณบ่ายสอง แต่นี่นี่เร็วเร็วนะ
มึงพูดผิด มึงต้องบอกไอ้เช็คอินบ่ายสองเช็คเอาท์เที่ยงวัน
อันนี้คัดเลยใช่ไหม
ไม่ได้คัด
เขินเลยอ่ะนั่นแหละตามนี้แต่กล้องบอก ไปเราช่างไม่สนใจแม่งเราไปดูดูห้องกันดีกว่า
เอาแล้วคุณไปเองเหรอฮะ
ไปเองอยู่เฉยๆใช่เดี๋ยวเราไปกับพิธีกรนะไม่ต้องเจ้าของแรมไม่ต้อง
เอาผมไม่มีประโยชน์แล้ว
ไม่เขาไม่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
มาครับเดี๋ยวพาไปชมดูดูนี่คือป้ายโรงแรมนะจ๊ะ อ่ะมึงมานี่ดิ
เอ้ารอขี่มอเตอร์ไซค์อยู่มึงจะรีบไปไหน
มันมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
ผมกลับแล้วครับพอดีว่าเมื่อกี้ผมไปเป็นตากล้อง
ไปดีกว่า
เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า
เราขึ้นไปดูข้างบนเลยดีกว่า
อ่าเราเนื่องจากว่าเรา มีพิธีกรจำกัดนะฮะตอนนี้ก็ไปอยู่เกาหลีหนึ่งคนนะครับพี่ฟ้าพี่เนยก็ติดงานตอนช่วงนี้ติดงานก็เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดู
เฮ้ยที่อะไรวะ
ฮัลโหลไม้โคตร กูจะให้ดูไม้ไม่ได้ให้ดูคนของคน
ไม้อะไร อ๋อ ให้ดูไม้เหรอ
ไม้โคตรดีอ่ะ
เฮ้ ที่นี่มีความแบบว่าเน้นคลาสสิกนะฮะ
แล้วมนด้วย
ใครชอบวินเทจมาเถอะฮะ
ไม่ต้องกลัว แข้งแข้งกระแทกแล้ว
รับรองได้ฮะโรงแรมนี้เราไม่มีแน่นอน ไม่มีผีไม่ไม่ไม่เล่นกับกูอ่ะโอ้โหเหี้ย
ไม่ให้คนนอกเข้านะครับนอกจากคนที่พัก
แล้วเรา
ดีดี
แล้วเราอ่ะ
เราก็ไม่ได้พักหรอก
เราคนนอก
ก็คิดดูเอาตัวขนาดนี้สองคน ยังแน่นนะ
เชี่ย ดูห้องโถงครับ อ่า ขอไม่นอนไม่นอนไม่นอนในห้องได้ไหมนอนห้องโถงปูเสื่อนอนอย่างเงี้ยได้ไหม
ผมว่านะมันแบบ หรูๆหราๆในสไตล์วินเทจอะ ชอบอะ
ชอบไหมชอบปะไม่ชอบ
ไม่ชอบโรงแรม
ไม่ชอบมึงเหรอพี่
เนี่ยเราไม่ได้พาเจ้าของโรงแรมขึ้นมา เราจะเปิดห้องไหนก็ได้ออกแนว
ไอ้มด
ฮะ
มีอะไรทำไหม
อะไรวะ
ดึงไวไฟทิ้ง
แม่งโคตรดีแม่งให้ผมดึงไวไฟ
เอ้า
แล้วถ้ามีลูกค้าทำไงอ่ะ
เจ้าของอะไรไม่ขึ้นมากับเรา
เนี่ย ถ้าสมมุติดึงออกมาแบบเนี้ย
ไอ้
สมมุติเขาดูหนังอยู่อ่ะเนี่ย
ไอ้ที่วางไว้หน่อยสัส เฮ้ย
โคตรดื้ออ่ะโอ้ ไป
มึงกระช้ำไปสัตว์ มดมดห้องพักวะ
อันนี้พักได้คนเดียวนะครับ อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
พักให้หมุนยังไงเนี่ยหมุนติ้วติ้ว
นี่นี่นี่ มีกุญแจแปลว่าเปิดได้
เฮ้ยขอก่อนป่ะมีลูกค้าเปล่า
บิดบิดก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เขาใหม่นะ
ง่าย
เขาใหม่เขาใหม่ สวัสดีค่ะ มาเที่ยวเหรอครับพี่
อะไรของแม่งก็ไม่รู้
พี่มาเที่ยวเหรอคะ อืม
ป่ะเราพาไปดูในห้อง
อืมพันห้านะครับพี่
ยังยังเราพาไปดูในห้องกัน
เชี่ย ห้อง
เย็นเจี๊ยบเลยวิว
โอ้มีไม้แขวนด้วยอ่ะ มันใส่ไม่ได้ยังไม่เลยนะ มีไม้แขวนให้
มีห้องน้ำในตัวนะครับไม่ใช่ห้องน้ำรวมนะครับลองดู
มด มดลองมาหน่อย เฮ้ยมดนั่งดีส้มแตกไอ้เหี้ย เฮ้ยนั่งขี้ได้
ปิดประตูได้ด้วยนะ
อ่า นี่ ห้องสามารถนอนได้สองคน ตัวใหญ่ของเรานอนได้ เอามาดู พี่มดค่ะ
โอ้ย
เฮ้ยชอบว่ะชอบบรรยากาศอย่างเงี้ย
โคตรนิ่ม
ชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยพี่มดค่ะ
ชิลเนาะแบบว่าไม่ต้องใหญ่มาก
พี่มดค่ะ
สไตล์วินเทจวินเทจฟัง The Ghost ไปด้วย
พี่มดค่ะ นะเราสองคนตัวเบลเลอร์นอนได้ชิวๆ
โคตรชิล เราสองเกือบสองร้อยโลอ่ะสองคนรวมกัน
กูว่าน่าถ่ายนอนสักแป๊บเหนื่อยไหม นะ ไอ้สัตว์พอ
ปะเราไปดูห้องสี่คนดีกว่า ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าห้องสี่คนอยู่ไหนเดี๋ยวเราจะแรนดอม
เฮ้ยมึงเปิดดีนะเจอลูกค้านะ
ถ้าจากสังเกตแล้วนะ สองคนอยู่ฝั่งเนี้ยสี่คนนั้นจะอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ไหมป่ะ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้
ป่ะเรา นี่ครับเราก็ไปถึงทางลงแล้วป่ะไปดีกว่า
เดี๋ยวไอ้สัตว์รีวิวห้องสี่คนก่อน
ฉันชอบว่ะตามส่วนตัวนะชอบ
อันอันนี้เขาสองศูนย์เจ็ดเคยฟังว่าสี่ศูนย์เจ็ดเช้านี้รู้เรื่องแล้วแปดโมงเช้าครับเมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วตอนนี้พอเออที่ไม่อยากเล่น
มันวินเทจดีอะ
ห้องไหนอะ
อ้าวห้องนี้ห้องนี้มีกุญแจ
เอ้า
ห้องนี้มีกุญแจ
เอ้าไอ้นี่กูเล่นเมื่อกี้คือห้องนี้เหรอ สองศูนย์เจ็ดโอเค
เออ จะเล่นถูกห้องซะด้วย โอ้ย
ตรงนี้ห้องนี้ยอดแอร์เจี๊ยบ
แอร์เย็นมากครับ
มีพัดลม
มันไม่ใช่เอาแค่เตียงมาเสริมแล้วก็เป็นห้องสี่นะผมว่าคูณสองใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้สองเท่า ลองดูรอบๆ
ใครชอบสไตล์วินเทจเนี่ยแนะนำเลยฮะโรงแรมคุ้มเดช ดีจริงๆผมชอบความสไตล์แบบว่า วินเทจเอาไม้เก่าอะไรผมเป็นคนชอบไม้แล้วไงใช่ชอบมาก
ใช่ไหม ใช่ไหม
แล้วคือมันแบบดิวได้เหมือนกับสไตล์เหมือนอยากอยู่บนเรือประตูจะดูจากประตูหน้าห้อง
ใช่
จะเป็นเหมือนเรือ
ใช่เก่าเหมือนเรือเลย
อ่าจะเป็นของเราอะไรบ้านเราอะไรสัตหีบเป็นอะไรประวัติโจรสลัด
สัตหีบ ใช่หีบเจ็ดใบ
สลัดสลัดโจรสลัด
อุ้ยมีทีวีด้วยอ่ะ
อุ้ย
ดูอะไรได้บ้างวะเสียบดิเสียบเลย
ไม่ไม่เอากลัวเป็นเอง
เสียบเลย
ไม่เอา
กูเสียบเอง
เอามึงเสียบ
ปิดตัว เดี๋ยวเจ้าของโรงแรมแม่งมา อ้าวเปิดไม่ติด อ้าวติดแล้ว
<laughs> ติดแล้วกดหลายรอบไปไหน
ไหนลองดูว่ามีอะไรบ้าง
มึงว่างเลย
โอ้ ขอบ
ขอบคุณ
ขอบเตียงไอ้เหี้ย
<laughs> คือมึงจะต้องการอะไรคือทีวีทุกบ้านมันมีหมดทุกบ้านปะวะ
ไม่มันมี Netflix ป่ะกูติด Netflix มากเลยนะ
มันก็ต้องมีดิวะ
มีจริงป่ะ
แต่ต้องเข้าเองนะเอาต้องต้องเอารหัสรหัสเข้าเองปะอะไร
มันเป็นสมาร์ททีวีอะ แต่มันเป็นสมาร์ททีวีเนี่ยดูได้เนี่ย
เชเค
อ่าสบายใจแบบนี้สบายใจมีหมดทุก
อ่า มี Netflix
passion
อ่าใครสนใจนะครับเก้าอี้ตัวนี้หายากครับเป็นการแกะลายฉบับสมัยก่อนนะครับสมัยคุณปู่คุณย่าผมขายฮะสองพันเอาไหม
ไม่ไม่
ทำไมไม่ทำไมไม่เอา
ไม่ใช่ของมึง
เอา
ไป ไปเราพาไปชมข้างนอกดีกว่า
ดูบรรยากาศข้างนอกนะ
อยู่มากไอ้นี่มันดื้อ
มึง มึงดื้อไม่ใช่กูดื้อ
ดู อารมณ์เหมือนนี่เลยอะเหมือนโรงเตี๊ยมอะ
เอออารมณ์เตรียมไอ้เหี้ยลงเชือดเลยนะ โคตรชิว
เฮ้ยเห็นระเบียงว่ะ มีระเบียงว่ะเฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
ระเบียงระเบียง
เรียนไหนอะ เรียนชมดาวอ่ะ
เชี่ย
ได้ด่าใครวะด่าใครวะ
ด่ามึงอะของบรรยากาศ เห็นเมืองสัตหีบเลยนะครับโผล่มาตรงนี้โคตรชิล
สไตล์แบบว่า
มีที่นั่งจิบกาแฟด้วย
นั่งกินกาแฟดูบุหรี่
ชมนกชมรถ
ชิวๆ ถ้าใครเห็นนะฮะข้างหลังจะเป็นวัดนะครับหลวงปู่อีเราไปสักการะได้นะฮะ
ใช่
เราเป็นพระหลวงปู่อีนี่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของสัตหีบกันเลยนะครับผม
เขามีเรื่องเล่านะหลวงปู่อีอะแต่เราไม่เล่าอะเราไม่รู้
ไปฟังอาจารย์ยอดกดอาจารย์ยอดเข้าไป
โคตรชิวอะครับมาตอนเช้าแต่อย่าเช้ามากนะอาจจะตกตายได้
พี่มด เริ่มหิวแล้วอ่ะ
เริ่มหิวอ่ะ
เริ่มหิวแล้วได้ข่าวที่นี่มี
ข้างล่าง ข้างล่างมีอะไรกิน
ขนมจีนเอ็น
ขนมจีนเรา
อ่าภาษามอน
เราไปกินขนมจีนกันดีกว่า
เราไปกินขนมจีนเราไปดูขนมจีนกันแล้วเจอกันครับ
มาเรามาถึงร้านขนมจีนแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับอะไรดีครับเรามีน้ำยา ป่า
คุณคุณปะ
น้ำยาน้ำพริกกะทิ
โคตรคุ้นเลย
เขียวหวานนะฮะคุณพี่รับอะไรดีครับ
มึงออกมานี่
อ๋อหนูเป็นเจ้าของร้านค่ะ
มาดูครับนี่ครับ มีน้ำยาป่าครับน้ำยาป่าอู้ร้านขายดีจัดจะหมดแล้ว ต่อไปเป็น ว้าวของโปรดเลยครับน้ำยากะทิ ต่อไปเป็น น้ำยา กระโทะ
กะทิ
กะทิอยู่นู่น
อุ้ยไม่ดังอ่ะ ใช้ไม่เป็นนะเพื่อน
ไม่ดังแต่เจ็บ น้ำยาแกงเขียวหวาน
อ่าอย่าเอานะ
เดี๋ยวเราไปลองเดี๋ยวเราไปลองกินเจอในร้านครับ มาครับ รออาหารมาแป๊บนึงอะเราสั่งไปแล้วเดี๋ยวอาหารใกล้จะมาแล้ว
มาแล้วค่ะมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
เฮียนี่อีกแล้ว
เป็นทุกอย่างค่ะมีขนมจีนได้น้ำยานะคะ
โอ้
มามีให้เลือกตั้งสี่แบบมีน้ำยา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 นะคะ
แกงไก่ น้ำยาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะจำมาเอาเอง
โอ้น่าจะน้ำพริกอันเนี้ยเคยกินอยู่
ใช่เหรอ
อืม
ขนมจีนไหมเนี่ย
อ้าวให้กูกินกับอะไรอ่ะกินเปล่าเหรอ
ให้นั่งมอง
ไปเอามาไปเอามา
ได้เลยค่ะ
ไอ้น้อง
ผักค่ะ
อืมกูเอากูสั่งขนมจีนเอาผักให้กู
มันเรื่องมากยังอ่ะ
อ่าขนมจีนมาแล้วครับขนมจีนมาแล้วครับ
ขนมจีนค่ะ คนเดียวสองจานนะคะครับผมคะ
อ่าครับไม่ครับวางวาง
ฮะ
วางครับวาง
อ๋ออย่ามาค่ะ
มานี่มึงอ่ะ
ต้องมานี่เหรอ
วางเลยครับวางติดกัน
ไปอิ่มแล้ว
เดี๋ยวยังไม่ได้กินเลย
มึงก็ขึ้นตามกูแหละแม่ มาครับ
ครับ
เราจะเริ่มกินจากน้ำพริกอะไรก่อนดีคุณโน้ต
น้ำพริกป่น
อันนี้เขามีเยอะแยะอันนั้นเป็นเครื่องเคียงก่อน
เอาอะไรก่อนดี
เอาอะไรดีอ่ะ
กะทิดีกว่า
อืมเราเอาน้ำยากะทิ
น้ำยากะทิ
ซึ่งที่เนี่ย เป็นโรงแรมแล้วข้างล่างเนี่ยมีเป็นน้ำยาขนมจีนให้ด้วยนะฮะ มันซึ่งเป็นอะไรที่ work มาก
ใช่
อ่าเป็นของขึ้นชื่อนะของโรงแรมนี้
ใช่
กินก่อนเลย
ใช่พูดไปเลย
มีเครื่องเคียงมีผักมีอะไรให้พร้อมคือมาเสิร์ฟนี้หรือว่าจะเลือกเป็นกินแบบเป็นจานทีละจานก็ได้ไม่จำเป็นต้องมากินเยอะแบบพวกเราพวกเรา
ใช่ ใช่
สายชิมก็เลยอยากรู้ว่าอันไหนรสชาติเข้าของพวกเรา
ใช่
อันนี้รสชาติเป็นไงครับ
ใช่
ได้เนาะ
ใช่
ว่าไม่พอหรอกสองจานไปแล้วเอาไปได้อ่ะ ไหนตักเข้ามาสิเต้ตักเข้าหน่อย เต้
เนื้อปลาเข้มข้นเพราะว่ากะทิปกติแล้วอ่ะเขาจะขูดปลาลงไปผสมด้วย
เต้ อืม
อะไรชูป่ะมันรู้
อันเอ้า
ปลาปลาปลา
โรงแรมเขาใช้วัตถุดิบของดีตีนใหญ่ๆนะเนี่ยตีนมีตีนมี
ตีนกูก็ใหญ่นะ
มีอะไรเฮ้ยตีนไก่
เอาละ
เอาชิม
เอาชิมยังกูยังไม่ได้ชิมเลย
ชิมก่อน ยังไม่ชิมอีกเหรอ
เออยังไม่ได้ชิมเลย
ชิมไปแล้วนี่เมื่อกี้ รสชาติเป็นไง
ไม่ได้เลยเห็นขนมจีนไม่ได้เลยกูอ่ะ
ถ้าเป็นขนมไทยอ่ะ ไม่คุยกูด้วยไงล่ะ
ลองกินลูกชิ้นเอ็นนี่ลองกินลูกชิ้น
อืม อืม
โคตรดีเออติดคอเฮ้ยติดคอ
เออ รสชาติไม่เผ็ดนะรสชาติไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากผมเป็นคนที่ทานไม่เผ็ด
กินเผ็ดไม่ได้
กินได้เลยกินเผ็ดไม่ได้กินเผ็ดแล้วเหนื่อย
แต่แต่กินพริกสดได้ปกติแล้ว
ไม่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  ก็คือรสชาติโอเคมาก
อืม
เยี่ยมรสชาติได้เกี่ยวมากมีเนื้อปลาใช่เลย เอาไปเอาอะไรต่อมด
มา ลองนี่ข้างๆเลยน้ำยาป่า
อืม
ไม่เห็นมีป่าเลย
นั่นแหละสิ
อืม
ต้นไม้ใส่ใส่ต้นใส่ต้นไม้ไม่ได้เนี่ยเขาให้ใส่ต้นไม้ได้นะ เนี่ยมีต้นไม้ให้ใส่นะ
มีตีนไก่ครับ มีตีนไก่ลูกชิ้นโตเลยแล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นปลา
รักบี้เขาเรียกซีรักบี้เออ
ลองลูกชิ้นหน่อยผมชอบมากเลยลูกชิ้นปลาเนี่ย
มึงไม่กินตีนมั้งอะ ถ้าไม่กินไก่ก็ไก่กินปู
อืม เก๋าติดเก๋าด้วย
ติดไก่ว่าเก๋า
แต่กูติดติดกินแล้วตอนเนี้ยกูไม่ติดเก๋า
แล้วไม่กินเผ็ดจะเผ็ดปะวะ
ไม่น่างั้นกว่ากลางๆไปครับคำโต
แต่ก็อยาก แต่ก็อยากกินนะ อืม
ๆโคตรหอม
หอมมากไม่เผ็ดนะไม่ยากปากแล้วรสชาติ
ใช่มีความเป็นเอกลักษณ์เลย
รสชาติสำหรับคนไม่กินเผ็ดเปรี้ยวมาก
อันนี้พวกเราไม่ค่อยหิวนะ
ใช่ไม่ค่อยหิว
ไปต่อไป
เหรอไม่ค่อยหิว
เดี๋ยวอันนี้เป็น signature ได้ข่าวว่ามึงชอบ
<laughs> กูก็รออยู่ว่าแหละมึงจะหยิบสักที
แกงเขียวหวานครับอือแกงเขียวหวานนี่น่าดูแล้วน่าจะข้นสุดแล้วข้นมากเลย เรามาลองกัน
เครื่อง
มีอะไรบ้างเอ่ยโอ้โหไก่เพียบเลยนะมีทั้งเนื้อไก่ ดูดูชิ้นดิ กูขอลอง
กูหิวเมื่อไหร่มันจะเสร็จ บางคนอย่างนั้นต้องคุยกินอะไรหรอ
ขอลองน้ำหน่อย
ไก่เลยกูกินไก่เลย อืมยัง
ยัง
เล่นเองของเอง
ทีเด็ดเลยทุกที่อ่ะถ้าอร่อยมะเขือต้องเปื่อย ละลาย
เออขนมจีนขนมจีนอะไรได้ปะ
อืมไม่ได้เคี้ยวเลย
ยิ่งยิ่งหิวนะ
ไปต่อไป ทีเด็ดของวันนี้อันนี้ผมจะเป็นคนกินคนเดียวนะครับน้ำพริก
อืมให้กูคนเดียวได้ไม่ผลโอเค
นี่น้ำพริกมีนี่ด้วยอ่ะไม่เคยเห็นเลยมีลูกชิ้นด้วย
กูกิน กูกินคนละอันนะ คนละอันนะ
อืม
ถ้าตัดสองอันกูโกรธนะ
สบายใจได้
หมดไอ้เหี้ยของกิน
โอ้น้ำพริกก็ข้นนะครับ
มาก อุ้ยมดตกเลยกูกูทำผม เดี๋ยวค่อยเช็ดเนาะ
ไม่ค่อยเผ็ดกินก่อนตอนนี้กินก่อน มาลองรีวิวน้ำพริกกัน คำโตโต
ขนาดบอกไม่เผ็ดนะ แตกท่วมเลยกู
อืม ต้องกินข้าวเข้มข้น ชอบ
กูให้มือสามเนี่ยกูขอเนี่ยกูก็
เฮ้ยกูขอนิดนึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูขอกูชอบ
มาเรารีวิวหมดแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะไม่ไหวแล้วไม่ใช่ผมนะ
อยากกินน้ำพริกแล้วเนี่ยหิว
ไปบ๊ายบาย มา
อิ่มกันแล้ว
อิ่มเรียบร้อยแล้ว
อืม
จบ เก็บตังค์ดีกว่า
อ่ะ ไหนบอกชิมไง แดกเนี้ยแดก
แดกเลย
อ่ามีสแกนมาร้านเนี่ย
แกนจ่ายเหรอ
สแกนจ่ายอยากสแกนจ่าย
โบราณเนี่ย
ทำไมวะ
มึงเคยใช้ไหมเนี่ย
ไม่เคย
Foodpaying
ไม่รู้จัก
นี่กูเห็นว่าร้านเขามีเข้าร่วมโครงการพอดี
อืม
มันจ่ายเนี่ยสมมุติมึงกินใช่ไหม
อ่า
จ่าย หักห้าเปอร์เซ็นต์
คืน
คืนเงินเราอ่ะ
คือคือเรา
เออคืนเงินเราห้าเปอร์เซ็นต์
คือเราจ่ายเราจ่ายไปห้าสิบบาทคืนเงินห้าบาทเอ้ย
เออ
ไม่ใช่สิ
อันนั้นมันอันนั้นสิบเปอร์เซ็นต์ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งคืนเราห้าบาท
อ่า ร้อยหนึ่งคืนห้าบาทอืมแล้วอย่างนี้เราก็คุ้มนี่เรากินสองอย่าง
โคตรชิล สบาย
ได้คืนตั้งห้าบาท
เนี่ยมึงไม่รู้
อ่ะกูไม่รู้ไม่เคยใช้อ่ะ
ใช่นี่มึงต้องเข้าแอปนี้
อ่า แล้วก็ไปยังไงต่อ
ต้องบอกที่ร้านเขาให้เอาคิว
อ๋อขอ
อาร์ code มาให้เราสแกน
ขอคิว อาร์ code ของแอปสแกน
ใช่
อ่า
นี่เขาจะให้ คิว อาร์ code มาเรากดสแกน
สแกนไง
นี่มีเสียงด้วย
ชอบ ชอบ ชอบอ่ะ
สแกนเสร็จก็จะเป็นหน้านี้
อ่า
ค่าบริการเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
เอากินสองชุด ไม่รู้ว่าเท่าไหร่วะ ร้อยหนึ่ง
เฮ้ยเมื่อกี้ อ่าคุยคุยกับคุณป้าชุดชุดละห้าสิบบาท
หนึ่ง ร้อยหนึ่ง สองถ้วยนะครับอ่าเรายืนยัน
อ่า ปั๊บ
เขาจะให้ คิว อาร์ code มา แคปหน้าจอครับ แล้วก็เข้าแอปธนาคาร แอปเยอะซะด้วย เดี๋ยว
ปั๊บ
เราก็มาสแกนในนี้เอา
ปั๊บ
นี่
ใครอ่ะ
<laughs> แล้วก็จ่ายเลยครับ
ปั๊บเฮ้ยแล้ว
เรียบร้อย
แล้วเราจะได้เงินคืนยังไง
นี่จ่ายไปแล้วครับหนึ่งร้อยบาท
ปั๊บ
เรียบร้อย แล้วเราก็จะ reset มา ฮึบนี่ห้าบาทที่เราได้คืนจะมาอยู่ในนี้
ปั๊บ อุ้ย เอาแล้วคือเราสะสมไปเรื่อยๆแล้วเราก็เอาในในคูปองเนี่ยมาสแกนจ่ายได้อีกใช่ไหม
อ่า ใช่
โอ้โห ดียังวะ ทำไมกูไม่รู้จากแอปนี้เลยอ่ะ
มึงโบราณ
เหรอกูใช้แต่ธนาคารไงไม่เคยได้ตังค์คืนด้วย เพราะมึงเอาไปตลอดเลย